สวัสดีครับทุกท่านครับ ตีห้ากว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสามนะครับ นั่นหมายความว่าตลาดเกษตรของพวกเรามาอยู่หน้าศาลอุทธรณ์ภาคสาม ก็ดีครับขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะบอกมานอนเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเลยได้อยู่อันดับหนึ่ง
โอ้ยุงกัดทั้งคืนเลย
โยนจับทั้งคืนเลย นายบุรักอยู่ข้างหอนาฬิกานะครับออกเด้อดินโอ้ยจักไปใส่บ่เห็นต้องการขายนะครับการขาย ชุดหนึ่งอยู่ข้างหอนาฬิกานะครับผม
หน้าศาลอุทธรณ์ภาคสาม
ศาลอุทธรณ์ภาคสามมานอนเฝ้าแต่เมื่อคืนนี้นะครับได้อยู่แถวหน้า
มะละกอน้ำใบบัวบกนะคะ
โอเคโอเคดีมากครับวันนี้อากาศดีดีพี่น้องเอ๋ย น่าไปเที่ยวมากเลยน่าไปเที่ยวมากเลยครับ เขาเรียกแถวหน้านะครับทางนู้นก็หน้าเหมือนกับหน้าหน้าจากลานย่าโมครับผม หน้าจากลานย่าโมนะครับพี่น้องครับวันนี้ตลาดเรามาปกติ อาจจะเดินเดินเหนื่อยหน่อยวันนี้ อันนี้เห็นว่ามาตั้งแต่สามทุ่มเมื่อคืนนะครับชุดนี้ <laughs> คุณยายเพนมาตอนไหนมาหกโมงใช่ไหมยายเพน โอ้ยยายเพนไม่หลับไม่นอนเลยก็หลามก็มา
ต้นไม้มาทำไมเนี่ย
น้องน้อยมาทำไมก็ไม่รู้ ไลอยู่นี้นะครับคลาสสิกมากเลยใต้ต้นใบจำฉาได้เสร็จแล้วผมจะเก็บใบจำฉากลับด้วย เอาไปทำปุ๋ยหมัก พี่น้องเอ๋ย ร่มรื่นเพราะนั้นเราจะไม่กลับจนกว่าจะถึงเที่ยงคืน พอเรามารอตั้งแต่ตีหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับ สุดยอดเลยโอ้ยคุณยายไม่อยู่นี่ตัวนี้ผัดหมี่ผัดหมี่ สารพัดเลย โอเคนะครับผมบุญรักษ์ของมิ่งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าครับ
อะไรคะ สวัสดีค่ะ
โอ้
วันวันวันนั้นไปถ่ายรูปหน้าโรงเรียนโสตศึกษาสุรินทร์ ว่าจะส่งให้ดูแล้ว
ละ อะไรยังไม่ได้ดูเลยวันนั้นไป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 วิ่งใช่ไหมไปวิ่งใช่ไหม
สงสัยลบหมดแล้วไอ้มันเยอะ ไม่ไปปั่น
อ๋อไปปั่นใช่ใช่ใช่
โรงเรียนโสตศึกษา